ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผมเองซีไรต์ตูตูโอนะครับวันนี้ก็เล่น Minecraft กันนะครับอันนี้ผมก็เล่นไปนานเลยนะเอ้ยเมื่อวานนี่หว่าเอ้ยเมื่อคืนเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็อีมาเล่นใหม่นะ ไม่ใช่เล่นใหม่เลยก็เอออู้อู้ อ้ายขอโทษก็เราก็จะมาเพิ่งถ่ายกันนั่นแหละ นะเดี๋ยวทำท็อตก่อน ไม่ ทำในตัวเลยก็ได้หรือไม่ เออใช่ไหมท็อตท็อต เอาลืมครับ stick อ่าแล้วก็ craft นะครับเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้ไฟวางไว้ข้างนอกก่อน อันแรกนะ ปึ๊บ เอ้า เฮ้ยเหล็กเหล็ก เหล็กนะครับเหล็กจริงเออเหล็กจริงโอเคก็อู้มีเหล็กว่ะ มีเหล็กนะครับนอนๆเจอเหล็กแล้วครับผมอ้าวก็เพิ่งลงมา ก็เจอเหล็กก่อนแล้วกันนะครับ ก็อันดับแรกก็ขุดเหล็กนะครับผมเออมั้ง ก็ขุดถ่านด้วยครับ เพื่อในการทำ torch เราจะได้ทำ torch torch เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในถ้ำนะครับเพราะถ้าเราไม่มี torch ทุกที่ก็จะมืดยกเว้น เจอ spawner มั้งอ่า มืดกันเลยทีเดียวเชียว ถ่านเยอะอยู่เลยตรงนี้ เยอะเออเยอะ ก็เดี๋ยวเราก็จะลงไปแต่ละทางนะครับแต่เราก็จะ พาไปดูบ้านนะบ้านผมก็ยึดบ้านวิลเลเจอร์ไว้เป็นหลักนะครับ ในการทำบ้านนะยึดบ้านวิลเลเจอร์ไปเป็นบ้านตัวเองเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูว่าใช้บ้านหลังไหนนะ เจอดอกไม้ซะด้วยเก็บมาไป เอ่อไปตกแต่งบ้านนะครับ ก็ แต่ว่าข้างบนนี่ดอกไม้เพียบเลยนะที่บ้านผมอ่ะ อืมแต่ว่าผมชอบดอกไม้ในการตกแต่งบ้านมากเลยนะครับ โอ้ผ่านไปสองนาทีในการอยู่ในเหมืองถ้ำก็ เดี๋ยวเราหาอะไรขุดเพิ่มเติมไหม อะไรขุดอีกดีมีน้ำด้วย เป็นอะไรที่ดีมากในการทำสิ่งต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวทำทอชเพิ่มก่อน เหมือนมันอีกไม่พออยู่นี่ ก็ปักให้มันเต็มเหมืองเต็มบ้านไปเลยนะครับเอ้ยเหล็ก ใช่มันสิ่งที่ดีมากเดี๋ยวเราก็ค่อยขยาย ทรัพย์สินไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผมขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวนี้น่าจะมืดแหละเพราะว่าตอนที่เรากำลังลงมาแล้วก่อนเห็นใช่ไหมว่ามันมืดฉะนั้นพอเราขึ้นไปข้างบนมันก็ต้องมืดอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเออนั่น แต่ว่าผมปรับให้มันมีซอมบี้นะขี้เกียจเจอ นะครับอ้ายขี้เกียจเจอ ไอ้เบสอะเพื่อนผมนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องเบสด้วยแต่บอกอะไรอย่างนึงนะ เบสมันทำบ้านใหญ่กว่าเรา มันทำฟาร์มบ้านอะไรนู่นนี่นั่นไม่รู้ เยอะแยะ นั่นทุกคนเห็นบ้านหลังนั้นใช่ไหมนั่นแหละคือบ้านที่ผมยึดมาเป็นบ้านของผม ที่ผมบอกว่าดอกไม้เยอะมากก็คือนี่ ผมได้ปลูกไว้นั่นเอง เอ้า นี่เดี๋ยวขึ้นมายึดบ้านผม โอ้เอาให้มันอยู่ไปแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราก็โอ้ย กล่องเปิดทุกวันอะไรของเรา ก็เมล็ดซีดเก็บมาตั้งเยอะอะไรวะ อ๋อไม่ได้เก็บมานี่หว่า อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อะไรวะเขาเรียก เออ อะไรวะ เออ นั่นแหละอะไร มันไปอะไรวะ เออ ช่างมัน อืม ตัวคราฟมาวางไว้ แล้วก็เผาเหล็กแล้วกัน ฮะ อ้าว ไม้ นี่ไงไม้ เออ คือผมไป เอ่อ เก็บหญ้านะครับผม เก็บข้าวอะ แล้วก็ได้เมล็ดซีดมาตั้งลุย ได้เมล็ดซีดมาเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราก็จะทำ pickaxe เป็นอันดับแรกนะครับ โอ้ เป็นอันดับแรกเลยแหละ นะ อันนี้มันเป็น texture นะครับ ลูน่าคลีนนะครับผม ลื่นนะ แต่ว่าผมถ่ายคลิปมาอาจจะ lag นะครับ สี่นาที เฮ้ย มีฟักทองนะผมเก็บมาปลูก นั่นต้นไม้ต้นนั้นผมชอบไปนั่งเล่นนะครับผม เฮ้ยแต่มันมีแต่คนยึดบ้านมา เนี่ยน่าจะเป็นโจรนะ มันมาจากไมครับช้างเนี่ย ไอตัวเนี่ย บุกมาผิดเกมแล้วแกเนี่ย อันนี้มาจาก Minecraft เวอร์ชันเก่า อันนี้มาจาก Minecraft ช้างนี่มาจากไหนวะ โอ้ย คนละเกมเลย โอเคครับ แล้วก็ทำ pickaxe กันก่อน นะครับผม แล้วก็ทำอะไรอีกเดี๋ยวถังน้ำไหม ทำไม่พอว่ะ เอ่อ ช่าง iron pickaxe ก็ ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย